เกินเบอร์ขนาดไหนสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เกณฑ์คนกำลังสบงเสบียงมากมายแต่เราประเทศไทยทำอะไรเขาไม่ได้ในขณะที่เขายังไม่ยิงมาบ้านเราประเทศไทยทำอะไรเขาไม่ได้แต่ให้มั่นใจให้มั่นใจว่าหากมีรอบใหม่ทหารไทยแสนยานุภาพสามารถปกป้องประเทศนี้ได้ครับ ทหารลพบุรีแต่มาช่วยรบที่
อืม
นี่คือภารกิจของทหารปืนใหญ่สังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่สามสิบเอ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ค่ายภูมิพลลพบุรีมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองเอาสักเขมรล่วงกระจุยกระจายสยองเลยนี่คือภารกิจทหารไทยเพื่อตอกย้ำไว้ว่าหากมีรอบใหม่จะใช้คำว่ารบสงครามอะไรก็แล้วแต่นะหากมีรอบใหม่แสนยานุภาพทหารไทยจะปกป้องอธิปไตยนี้ไว้ให้ได้ฮะ
ค่ะ
อืม
เราก็พร้อมเหมือนกันนะคะถ้าหากว่าโดนรุกรานเพราะว่าประเทศไทยของเราก็ไม่เคยยอมใครเหมือนกัน
แน่นอน
ในขณะที่กัมพูชาก็ยังคงเติมกำลังพลไม่พักค่ะทั้งรถเล็กรถใหญ่ก็ยังคงขนกำลังพลประชิดแนวชายแดนเออเอารู้ได้ไงทหารใหม่ดูชุดสิใหม่ใหม่กริบจะชุดเอยจะเกราะเอยอะไรเอยทุกอย่างมีครบค่ะ
เออใหม่ ทำไมหน้าเขาสีขาวกับดำอะ
เออ ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์
ฮะ
น่าจะเป็นฟิลเตอร์
อ๋อหลุดฟิลเตอร์ในคน
เออ
อ่
แรกเนี่ย
อีกคนนึงอาจจะอาจจะผิวขาวกว่าเพื่อนหน่อย
า
แต่พอใส่ฟิลเตอร์ปุ๊บ
โอ้ ไปเลย
โดดโดดเด่นเลย
เออแต่สังเกตดีๆเหมือนขาวแค่หน้านะคะไม่รู้ว่าครีมประหลอดหรือเปล่า
เออ
นั่นแหละแต่เขาเตรียมความพร้อมค่ะขนเลยขนกำลังพลขึ้นไปประชิดแนวชายแดนมีทุกอย่างครบแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งอาวุธที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องถ่ายคลิปโชว์เซลฟี่
อืม
ของก็ต้องขนรถก็ต้องขี่คลิปก็ต้องถ่าย
อืม
ทำทุกอย่างพร้อมกันแบบทรี
โอ้โห
in วันเตรียมความพร้อมประชิดแนวชายแดน
ระดมพลดาวกระจายดาวกระจุย
เออ
อืม
เต็มหมดเลย
กลัว จะไปไม่ถึงชายแดนเอาสิอย่างเงี้ย
จะความตายก่อนไหมเนี่ย
ตกหลุมอะนะ
เออ คว่ำถลายตายข้างทางกลายเป็นสัมภเวสีเลยนะฮะ
สารพัดเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้โดยเฉพาะชื่อนี้ท่านหลับตาท่านจำได้เลยบักบอย
อืม โอ้โห
โอ้
โคศกรัฐมอยก่อนหน้านี้ไอ้นี่คือบักบอยปากยังคงพร่อยอยู่ฮะยังคงด่าประเทศไทยและสมน้ำหน้าประเทศไทยว่าเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นจากกรรมตามสนองหลังจากที่ไปทำลายของของเขาคือจำไอ้เสาที่เขาพระวิหารได้ไหม
เออ
อืม
อา
เครนอะเครนอะไม่ใช่เสาอะเครนเขาพระวิหารที่
ครับ
ค่ะ
เรายิงบึ้มเราบึ้มใส่เพราะมันคือภัยของประเทศไทยภัยที่ทำให้ประเทศไทยพอเรายิงไปมันเลยบอกว่าไอ้นี่ไงพอเสาล้มประเทศไทยก็ล้มตามไป
อืม
ก่อนหน้านั้นอ่ะช่วงที่เรา ยิงกันอ่ะ มึงก็ไปยิงถล่มแบบเครนนะบนปราสาทเข้าพระวิหาร แล้วก็ยิงทำลายปราสาทนะ มันก็มีปัญหานะเรื่องเครนที่แบบหล่นแล้วก็ไปทับรถไฟ มันก็คงเป็นแบบเวรกรรมมันก็คงแบบปราสาทมันก็คงแบบมีคนที่แบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือไม่พอใจไม่อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่พวกมึงในยิงถล่มมาทำให้เครนทำให้อะไรมันหักเราไม่รู้ว่ามันโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะ
ยังคงพยายามจะเคลมว่าเนี่ยกรรมตามสนองที่ไปทำประเทศของเขา
โอ้โฮ มันมโนไปเรื่อย ๆนะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
และคนประเทศนี้เขาก็จะคิดแบบนี้ตลอดเวลาว่าที่บ้านเราประเทศไทยเจอแต่เหตุการณ์ร้ายๆเพราะว่าไปลุยใส่บ้านของเขานั่นเองฮะ
ครับ อื้อฮือ
ปากเปราะ
เออ
แบบเนี้ย
ไอ้ปากพ้อยปากเปาะถูก
เออคือปากเปราะเนี่ยใช้กับหมาที่เห่าเก่ง
ครับ
เออแต่ว่ากับคนที่พูดไปเรื่อยแบบนี้เขาเรียกว่าปากพล่อยค่ะเอานู่นเอานี่มาไปหมดเหมือนคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ออก
กันมั่วเชื่อม
ฮะ
ทำไม่เป็นอีกสาวหนึ่งปากเปราะเอ้ยปากพล่อยเหมือนกันเป็นอินฟูเขมรสาวคนนี้ชื่อว่าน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 ี่ไม่ใช่เขตในกรุงเทพนะคะนานาคนนี้อยู่เขมรเขาบอกว่าสมน้ำหน้าเหลือเกินคนไทยที่เจอเหตุการณ์แบบนี้สองวันติดไอสาเหตุที่เครนถล่มลงมาทับคนเนี่ยมันเป็นเวรกรรมแล้วนี่แค่เพิ่งเริ่มค่ะ
อืม ครับ
อนุทินมันงงใช่ไหมมันไม่เข้าใจแล้วมันก็บอกว่าในบนโลกนี้มันไม่อาจมีหรอก ที่จะเกิดเหตุการณ์ สองวันติดกันแบบนี้มันมีอยู่แค่ในประเทศไทย ใช่มันมีแค่ประเทศไทยที่เดียวนั่นแหละมันมีบาปเนาะประเทศมันชั่วร้ายมันก็ต้องเกิดแต่เรื่องชั่วร้ายในประเทศอะนะจิตใจมนุษย์ มันชั่วเกินมนุษย์มันก็ต้องเกิดเรื่องที่ชั่วชั่วแบบนี้อะนะ แล้วยังมีอีกยังมีอีกไม่ต้องเป็นห่วงนี่แค่เพิ่งเริ่มค่ะ ที่พวกมึงทำร้ายประเทศของกูจะรับกรรม แบบนั้นเมินเท่า
พยายามเนาะ
โอ๊ยเออ
พยายามจะสื่อสารกับคนไทย
ก็มันอยากจะด่าคนไทยไงเออก็เลยต้องแบบพูดภาษาไทยอยู่นั่นแหละ
เอ อก็เลยพยายาม ขอบคุณนะคะที่เรียนรู้ภาษาเรา
เออ
ในเมื่อเรียนรู้แล้วก็ขอให้ฟังให้เข้าใจด้วยเราจะได้คุยภาษาเดียวกันจะได้รู้เรื่องแหมเอามารวบรวมประโยคแรกก็เปิดด่านายกอนุทินซะแล้ว
ฮะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเอาเรื่องราวสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมารวมกันบอกว่าเครนถล่มสองวันติดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคนไทยเนี่ยชั่ว ต้องรับกรรมนี่แค่เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มใครเป็นเริ่มอ๋อเริ่ม
เริ่ม
เออ
นี่แค่เพิ่งเริ่มตอนแรกก็งงเกี่ยวอะไรกับเริ่มอ๋อคือเพิ่งเริ่มอันนี้เนี่ยคือเขาพยายามที่จะเอาหลายๆเหตุการณ์มารวมกันคุณผู้ชมทั้งเหตุการณ์ในการปะทะกันที่ชายแดนอันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งเรา
อ๋อ
อืม
สามารถแยกแยะได้ส่วนเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเครนถล่มเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็แยกแยะได้แต่แปลกใจจังทำไมเขาแยกแยะไม่ออก
อืม
เอาสองเรื่องมารวมกันแบบยอไม่เป็นคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่เป็น
คอว่า
ฮะ
เออ
เออแล้วก็เอามาผสมปนเปอัดคลิปออกมาเลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำแบบนี้ตั้งใจจะให้เกิดความแตกแยกหรือว่าเห็นหลายๆคนทำแล้วมันมี engagement
อืม
อยากจะดังบ้างก็เลยออกมาอัดคลิปขอห้อยขอโหนกระแสไปหน่อย
อ๋อ ครับ
เออแต่มันทำให้เห็นถึงจิตใจที่ต่ำตมนะคะแล้วก็ไร้จิตสำนึกมากๆเพราะพื้นฐานความเป็นมนุษย์เนี่ยเมื่อมีความสูญเสียเกิดขึ้นมันต้องไม่มีการมาเยาะเย้ยมาซ้ำเติมกันแบบนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
ก็นี่แหละ คิดว่าน่าจะเป็นการโหนกระแสเกาะกระแสไปอย่างที่บอกอะได้ engagement แล้วก็พยายามจับแพะชนแกะนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะหาช่องทางในการที่จะเอ่อแสดงความสะใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านเรา ถ้าเชื่อเรื่องของเวรกรรมมีจริงจริงๆนะ แล้วบอกว่านี่เป็นเรื่องของเวรกรรมเนี่ย คนเขมรทั้งประเทศนี่เกิดมาพร้อมกับเวรกรรมเลยเหรอ
มีกรรมแต่เกิด
ยังไม่ทันจะได้ใช้ชีวิตเลยก็มีกรรมแล้วที่เกิดมาอยู่บนแผ่นดินที่ผู้นำไร้คุณธรรมขนาดนี้นะครับ
เออ
อันนี้ก็น่าสงสารด้วยเช่นเดียวกันอย่า